เป็นศพห้วย สองศพก็คือเป็นห้วย คมกิจทางด้านทิศใต้กับ แม่น้ำปราณบุรีอีกเส้นหนึ่งซึ่งมาบรรจบกันบริเวณตรงนี้นะครับแต่จุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ของด้านสัตว์ป่าและก็ภัยคุกคาม เราถึงกำหนดจุดตรงนี้เป็นหน่วยพิทักษ์ป่า อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานห้วยคมกิจ หลังจากที่เรามีกิจกรรมในการตั้งหน่วยแล้ว เจ้าที่อุทยานก็จะมีสถานที่ที่เข้ามาเพื่อที่จะตั้งแคมป์แล้วก็ออกลาดตระเวนในการป้องกันและปราบปรามเรื่องของภัยคุกคาม ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราดำเนินการมาครั้งนี้เนี่ยเราสืบเนื่องมาจาก เราได้รับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ท่าน ทั้งสองพระองค์เนี่ยมีสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยซึ่งให้ไว้เมื่อวันที่ห้าที่ปีที่ผ่านมาในเรื่องของ จัดทำแปลงหญ้าแปลงเล็กๆในกลางป่า ซึ่งให้สัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างเนี่ยได้อาศัยเป็นแหล่งอาหาร ซึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ย ได้ มีพระราชสวนี กล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรักช้าง ช้างเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองโครงการแก้ไขปัญหาช้างป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็คือเป็นโครงการอันเนื่องจากพระดำริ ลดความขัดแย้ง คนกับช้าง คนกับสัตว์ป่าทั่วๆไปหมายความว่า ถ้าเรานำอาหารมาไว้กลางป่าเช่นกล้วยป่าเช่น พืชตระกูลหญ้าแล้วก็อาหารต่างๆที่เป็นไม้ยืนต้นที่ช้างกินได้เนี่ยมาปลูกกลางป่า สัตว์ป่าก็จะหาแหล่งอาหารในพื้นที่ตรง บริเวณกลางป่า เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดกับความขัดแย้งกับชุมชน ถึงฤดูหน้าแล้งเนี่ยสัตว์ป่าออกไปหาแหล่งน้ำข้างนอกไปหาพืชผลกินข้างนอกเนี่ยอันนั้นคือ ปัญหาที่เกิดกับความขัดแย้งกับคนกับเจ้าหน้าที่เมื่อมีการยิงสัตว์ไปกินข้าวโพด คนที่ยิงก็ต้องผิดกฎหมายเพราะฉะนั้น คนที่ผิดจริงๆเนี่ย ข้าราชการ ทำไมเราถึงไม่แก้ปัญหาเรามีปัญหาเรารู้ปัญหาแต่เราก็พยายามที่จะ ไปสร้างปัญหาให้เกิดปัญหากับชุมชนเพราะฉะนั้นถ้ามีแหล่งอาหารแล้วมี ที่อยู่อาศัยมีแหล่งน้ำมีโป่งทุกอย่างครบแล้วผมว่า นี่คือ ทำให้โครงการพระราชดำริเนี่ยครบ แล้วเราได้ทำตามพระราชสวนีและสมเด็จของสมเด็จพระนางเจ้าและพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกวันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นโครงการที่ สามารถที่จะเป็นต้นแบบของ ผืนป่าของประเทศไทยได้โครงการแก้ไขปัญหาช้างป่า ทั่วประเทศสามารถจะดูงานที่นี่ เราได้ทำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าแล้ว พรุ่งนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทางเราเนี่ย จะพิสูจน์แล้วก็อยากจะเปิด โครงการของเราว่าแหล่งนี้เราทำเป็นทุ่งหญ้าแล้วหลังจากนั้นการเรียนรู้ ประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวที่จะต้องมามีประสบการณ์ร่วมกับเราก็คือว่า มาเห็นสัตว์ป่าใช้ชีวิต แล้วก็คนที่อยู่รักกับนักท่องเที่ยวเนี่ยใช้การดำรงชีพในป่าอย่างไร เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นวันเปิดโครงการ ปลูกพืชให้ช้างสร้างอาหารสัตว์ป่า เฉลิมพระเกียรติทั้งสองพระองค์ โดยจะมีอาสาหลายๆหน่วยงาน หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ แล้วก็ภาคเอกชน โดยเฉพาะองค์กร ต่างๆที่สนับสนุนก็มาร่วมกันพรุ่งนี้ ก็ขอเรียนเชิญว่าวันที่ เก้า สิงหาซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติที่ทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกำหนดเป็นวันเฉลิมพระเกียรติของพวกเรา ก็พรุ่งนี้มาร่วมกันทำกิจกรรม และกิจกรรมก็จะมีปลูกหญ้าหลักๆนะครับ แล้วก็ปลูกกล้วยป่า ปลูกแฝก ทำโป่งเสริมอาหารให้ให้สัตว์ป่า แล้วก็ทำฝาย ส่วนแหล่งน้ำเนี่ยเราได้ขุดไว้แล้วนะครับ แต่ว่ากิจกรรมนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันทำ ทดแทนบุญคุณแผ่นดิน แล้วก็ รักในหลวงมาช่วยกันทำครับ